สบายดี FC ทีหักแพ่งทุกหงองทุกบ่อนเนาะพี่นอ้องมื่อนี้เจโบกัสซมาขอบคุณ FC เนาะพี่นอ้องขอบคุณ FC ที่แนะนำ้ำยาดีๆให้เจโบกินเนาะแก้โรคกระพริบจุกเสียบแน่นท้องเนาะพี่นอ้องเพราะว่าเจโบนพี่นอ้องยังอาการจุกเสียบ จุกเสียมเน้นทองนี่จนชิลังมาได้พี่น้องเลยมันจุกมันเสียมมันเน้นทองมันปวดน้องพี่น้องเดี๋ยวก็ดีนี่เซจจะทิดเจโบได้กินน้องพี่น้องแต่ว,ว่ายอมรับนอกวันดีเนาะดีอีดียาตัวนี้มีต่เอฟซีเปินในน้ามาเนาะพี่น้องว่ายาตัวนี้มันช่วยครับร่มในกระเพาะ แถมบวเสียบวยืนเจโบกอ่ะขิดอยู่เป็นยาตัวใดเนาะพี่นนองพ่อคนว่าว่าขวดสีเขียวขวดหาสิบกวเป็นขวดสามเหลี่ยมเจโบก็เลยหนึกออกเพราะว่า,ปปา,ปปาปปเจโบก็เคยซสื่อนให้พอกินแต่พ่อตัวเองเป็นกันหนึกหนึกหมอบวิกินยาตัวใดนเนาะก็มีแต่ซสื่อกินพวกเอ็กพวก กินยาแก่กโรคกระเพาะเนาะพี่น้องแต่ว่ายาตัวนี้ก็น,นึกบอกว่ามันแก่เสียแกนย,ยืนเนาะพี่น้องมาเนี้ยเจบหันไปตลาดไปตลาดนัดมาในยซื้อกล้วยกล้วยไข่พี่น้องซื้อกล้วยไข่มากินซื้อกล้วยไข่มากินแล้วหอวมันมันพิษต่อกระเพาะมอเรืออะไรกินคาไบโหลพี่น้องเลย ยทั้งเสียบทั้งยืนทั้งแหนนสมพ่อพอเจโบกินกล้วยนะเมืนเป็นเยื่อเป็นเียบ่อโบก็มีใจไปกินกว่ากล้วยมันดีมีประโยชน์พอตัวเองเป็นแล้วตัวเองไปกินมันแหมนความคือพอว่าเอาไหนอกกินกล้วยเขาปลาดุกเสียบแหนนทองก็จนจมาเลยจนจนีจน่นังหมด้ลย่จโบก็เลยกิน ก่อนกินข่าวกินกินยาอันนี้แมนบอกยาอันนี้ที่เอฟซีแนะนำมาเนี่ยขวดมันนี่เป็นสามเหลี่ยมสีอันนี้อยู่ล่าวนี่สิบแปดพันกีบเนาะพี่น้องเป็นเงินไทยกับประมาณหาสิบบาทห้าก,กับกินพี่น้องพี่ลงพี่อะไรจ่โบเห็ดมันมันอนาแห้งมันเสียบมันยืแห้งกยินต้อน,นัน ตอนจะกินก่อนกินข่าวนะเจะโบกินซองพาแบบนี้มันจุกมันเสียบแน่เลยกะโดบเลยอดบดายมันมันจุกแห้งพี่น้องคืนมาแล้วกันเอลือกอ,อ๋อพี่น้องโยบท,ท,ทันทีเลยโยบเลยโยบนทองหยบลงทันทีหลังจากกินข้าวันจุกเสียบแนนมทองนะพี่น้องนั่กั ถอกม,มันโยกลงกกดีอีรีเนาะพี่น้องเนาะขอขอบคุณเน้อ fc ที่แนะนำสิ่งดีดีมาให้เจโบเนาะขอบคุณลายลายโอ้ยพี่น้องเนซื้อมาสองขวดเมื่อนี้นะไปยันมีโอกาสไปถ่ายคลิปไม่หมายเรียกลูกถ้าบอดสองคนเลยพี่น้องก็เลย อันนี้ก็เลยได้ผ่านตลาดปักสองก็เลยซื้อซื้อในตลาดปักสองเนาะพี่น,อนอ้องเป็นยาขับลมในกระเพาะเนาะพี่น้อนงผู้ใดมักจุกมักเสียบอะลองไปหาซื้อมากินเนาะพี่น,อน,น้องคิดว่าสิบอนแล้วพี่น้องเสียบแห้งนอะไร สะอาดกันเย็นเย็นนะคืเย็นเย็นเย็นเมื่อนี้เจ๊บโบก็ได้ไปอันถ่ายคลิปครอบครัวหนึ่งครับไปกับเจ๊สายแดงแล้วก็แซวซุยเน้องๆแล้วก็แซมมี กับมาบ้านกาบมาบ้านตอนแรงกับปตลาดหนาะดมา,ากแต่ว่าไปซื้อกล้วยมากินพี่น้องเลยแต่ว่าจุกเสียบถึงนนะไข้เนี่ยแต่มียาตัวนี้สวยเนาะพี่น้องพรรษาเน,นี่ยันอยู่มาได้อยู่เหมือนนีย่ยันนอนมาได้อยู่พี่น้องเลยการ่านังกินข้าวยังบมนนะสั่์พี่น้องยังหมดเลยอาะสั่์ ม,มันเสียมันโนนขึ้นก็เลยขึ้นมากินกินยาตัวนี้นาะพค่ะเนงะ,นนอะโอ้ยหยบลงเจมันม็นคนม่แห้งพี่เนอะมีเจลาตินเกิดตายเกิดตายขอบคุณหลายๆที่แนะนำเข้ามาเนาะ fc ก่ะแนะนำ ยาดีใหม่เนะพี่นนองขอบบุญขอบคุณหลายๆลมือนหนฮอ้หอนพี่นนองเอ้ยหอนจนมีบ่ออยิ่หอนแห้งอันนี้รอมือพี่นนองแดดีนจนเป็นผ่ายิบหิบหิบหยิบพี่นนองเอ้ยหองเจโบกับพันในดีเน แต่ว่าอันก็นยังไปช่วยเหลือครอบครัวเพี่นเนาะพี่น้องครอบครัวเพป็นลําบากแห่งรอคอยให้คนข้อให้มีผู้ไปช่วยเห<ไ>ลือเพคนนี่เพ้คนรอคอยมานี่เป็นเวลาชิบหาปีพี่น้องบ่มีผู้ใดไดปช่วยเหลือเพันจักเถือ่อตั้งแต่ลูกเกิดจนถ้าปัจจุบันยังบ่เคยมีผู้ใดช่วยเหลือแล้มาหอดมื้อน,นี้ก็มีผู้ไป ไปถ่ายไปถ่ายไปสิไปชยเรือรเผื่อกดีโอกีใจจนิดสิหายสิหอ้องแลละพี่น้องสิโบก็ดีใจเนาะพี่น้นองกรขคอนนให้นีผคุใหญ่จะดีสวยอุปธรรมคำสู้คนหรือว่าสวยเมตตาขอบพูดคนละพี่น้นองราะว่าขอบพู่คนกะลลำบากดี อาศัยบ้านเฮากับสอยกันกับพอได้แต่สำนักพี่น้องพอได้แต่เบิ่งกันยำเก็บยำเป็นอะไรแต่ว่าเบอรถึงเงินคำกำแก้วหรือว่าเอานั่นเอานี่ให้กันมันกับ่มีน้อพี่น้องก็ได้เบิ่งแต่นหูตาตาเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเงินคำกำแก้วบ้านเฮามันกัหาหยากเนาะพี่น้องเศรษฐกิจบ้านเมืองเฮามันกับ่ดีเสมอนี่ ใครกเ็เอาโตหลอดเนาะพี่น้องเอาตัวใครตัวมันให้ยลอดเสมอแต่คั้งนี้ก็ได้แต่เป็นสื่อเพื่อนเนาะพี่น้องไปถ่ายทให้เพื่อน,น,น,นให้พ่อแม่พี่น้องได้เพ,นเพ่นได้เห็นเถื่อว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญผู้เพื่อมีเงิน,ม,งนมีทองเห็นเนาะพี่น้องเพื่อก็ได้ช่วยเหลือ,อมาเนาะ เา้างเมือง่าทีนนี้ผู้ได้เขามาสวยเรือ่นบ่อเนาะคันนี้ผู้ไดุอันผู้ใหญ่ใจบุญสอยเรือเขามาเห่ากับผู้ไิได้ไปอีกเนาะพี่นออ้องเมื่อเด็กไปทางงในก็พกยาไปนั่ง้นพี่นออ้องเจบโบกันกินข่าวว่าต้องกินยาก,ก่อนกินยาก่อนอาหารพี่นอ้องเพราะว่าคันบ่ก,กินมันก็นกปวดเนาะพี่นอ้อง ท้องยังบ่ท่านหายเป็นปกตินะพี่น้องกินยังกันยังบ่บ่ได้ปกติคือหมูกินเผ็ดก็ยังบ่ได้กินผักกันยังบ่ได้นะยังบ่ก้ากินเพราะยัมันเสียมันหึงมันแน่มมันจุกเนาะพี่น้องช่วงนี้ก็คือกินอาหารแบบบ่เผ็ดเนอะกินอียังที่มันยหอ่ง่ายๆอันนี้ที่มันยห่เยอะค่ะบ่ได้กินเนาะพี่น้อง ่วงนี้ก็คือดูแลตัวเองเป็นพิเศษระวังเรื่องอาหารการกินลดแอลกอฮอล์คือ FC เอฟซีนะนํำมานนอน่ะในนอกพี่น้องเนาะก่ะขอบคุณขอบคุณเด้อถูกมอกถกบอลที่เป็นห่วงเจโบแล้วก็ห้ยกำลังใจเจโบมาตลอดเนาะขอบคุณหลายๆที่อยู่เคียงขง้างเจโบมาตลอดนะคะคอยห้ยกำลังใจคอยให้คำแน,ำนะนำนาอพี่น้องก็บเจโบกับบอมมี่ยังหายมีแต่คำ คุณในไลน์นักพี่น้องเนาะคิดนี้ก็สิได้พอจบเพียงเท่านี้นากพี่น้องพอกันใหม่คิดหนาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์จ๋โบนี่้ัพี่น้องพอกันใหม่คิดหนาแน้งสบัยดี